จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยต้องวิเคราะห์ว่าตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองเข้าสู่เรื่องของความรุนแรงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็จับตาว่าจากนี้ไปทิศทางทางการเมืองของประเทศไทยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ต้องบอกว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขาก็จับตาดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มนปชที่รวมพลกันที่โคราชเมื่อวานนี้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราด ซึ่งสื่อต่างชาตินะคะเขาให้ความสนใจ แล้วก็มองว่าจากความรุนแรงและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะเป็นการเพิ่มสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทย ให้เรียกว่าเพิ่มความรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยสื่อต่างชาตินะคะเขาก็ให้ความสนใจกับเหตุระเบิดและยิงถล่มเวทีกปปสที่จังหวัดตราด และการประกาศชุมนุมใหญ่ของแกนนำกลุ่มนปชที่จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักข่าวรอยเตอร์และ AFP ระบุค่ะว่าแกนนำนปชประกาศจัดการกับกลุ่มผู้ประท้วงที่จะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มต่อต้านและกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลขึ้นมาทำให้สถานการณ์ทางการเมืองตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะเกรงว่าจะเกิดความรุนแรง และก็แผ่ออกไปเป็นวงกว้าง ขณะที่เว็บไซต์ Free District นะคะก็ระบุว่าการชุมนุมเป็นการลั่นกลองศึกของกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลเพื่อระดมกองทัพของตนเป็นจำนวนมาก ให้ออกมาเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาลในกรุงเทพ ทางด้านของสำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นรายงานเหตุการณ์โจมตีการชุมนุมเป็นเหตุให้มีเด็กหญิงเสียชีวิต พร้อมตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเป็นเหตุรุนแรงมากที่สุด นับแต่มีการชุมนุมเป็นต้นมา ถือเป็นการลุกลามของความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้น เฉพาะในพื้นที่ด้านในกรุงเทพออกไปสู่ต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก
หลายคนเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปขอพื้นที่คืนนะคะกับประชาชนในย่านของจังหวัดระยองด้วยนะคะล่าสุดเองนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเคารพศพตำรวจควบคุมฝูงชนจังหวัดระยองค่ะที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติการคืนความสงบสู่สังคมบริเวณสะพานผ่านฟ้าหลีลาดค่ะ
ค่ะ
Facebook ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้โพสต์ภาพการเดินทางไปที่วัดห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองเพื่อเคารพศพพันตำรวจตรีเพียรชัยภารวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยโป่งซึ่งก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติการคืนความสงบสู่สังคมบริเวณสะพานผ่านฟ้าหลีลาดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิต 5 คนเป็นพลแดง ก็แสดงความชื่นชมพันตำรวจตรีเพียรชัยที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละซึ่งหลังจากที่นาทีค่ะ
ต้องบอกว่าภารกิจคืนความสงบสุขหรือว่าขอเปิดพื้นที่บริเวณโดยรอบสถานที่ราชการเมื่อวันที่ 18 เนี่ยอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าทำให้มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตด้วยแต่คนที่บาดเจ็บ
ค่ะ